ในส่วนของผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับ ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะที่เป็นในรูปแบบของสารปรับปรุงดินเวอร์คลาสตราหญิงเกษตรนั้นนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของกระสอบนะครับเม็ดสีดำๆนะอัดเม็ดนะครับสีดำในส่วนนี้นะครับเราก็จะบรรจุอยู่กระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลนะครับก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด และสามารถใช้ได้กับทุกระยะด้วย ในส่วนของสารปรับปรุงดินเวอร์คลาสตราหญิงเกษตรก็วัตถุดิบนะหลักๆเลยก็คือจะมีในส่วนของฮิวมัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของฟิลเตอร์เค้กอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของซิลิคอนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโดโลไมต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้แต่ละครั้งนั้นนะครับ เราอาจจะต้องสังเกตในเรื่องของ เม็ดปุ๋ยที่เราหว่านลงไปนะครับว่าการทำปฏิกิริยาในเรื่องของการปลดปล่อยธาตุอาหารจากเม็ดลงสู่ดินนั้น อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะเราจำเป็นจะต้องนะครับค่อยๆปลดปล่อยนะครับเพื่อไม่ให้ธาตุอาหารที่อยู่ในเม็ดปุ๋ยนั้นนะครับละลายไปโดยโดยไร้ประโยชน์นะครับ เราก็จะปลดปล่อยนะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ฉะนั้นนะครับคนที่ใช้ใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีความแบบแปลกใจนิดนึงในส่วนของตรงนี้ แต่ก็อันนี้คือสิ่งที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบในเรื่องของข้อมูลตรงนี้